สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Skincare Routine ของเรากัน เป็นคลิปที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะเนาะว่าเราใช้สกินแคร์อะไรบ้าง วันนี้เราก็เลยจะมาโชว์สกินแคร์ที่เราใช้ช่วงนี้ให้ทุกคนดูกัน ก็ไปเริ่มจากขั้นตอนการล้างหน้ากันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะงั้นก็ไปเจอกันในห้องน้ำเลย ก็เสียงอาจจะก้องๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำเนาะ ก็เราจะมา clean หน้ากัน ก่อนที่เราจะ clean หน้าเนี่ย เราก็จะเก็บผมขึ้นไปให้หมดก่อนเนาะ แล้วก็จะมาติดกิ๊บกัน แล้วก็จะเก็บหน้ามาด้วยนะ ก็ขั้นตอนการ clean หน้านะ เราก็จะใช้เป็น cleansing กับโฟมล้างหน้าเนาะสำลีเราจะใช้เป็นของลิอิตัวสีชมพูอันนี้นะ แล้วก็ cleansing เราใช้เป็นของ Bifesta Acne Care ตัวนี้นะ ปกติเราก็จะหยิบสำลีขึ้นมาประมาณ 2 แผ่นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็บีบเลย สำลีอะเราก็จะบีบให้เขาชุ่มๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเขาชุ่มๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยบาดหน้าเราเนาะ ก็จะแปะไปเลย เวลาเช็ดหน้าปกติแล้วเราก็จะเช็ดออกจากหน้าแบบนี้นะ ถ้าสมมติเป็นข้างๆเราก็จะเช็ดลงลงอย่างนี้นะ พอเช็ดหน้าออกไปแล้วทุกคนก็จะเห็นซากอารยธรรมบนหน้าของเราเต็มไปหมดเลยนะ ทั้งใต้ตาแล้วก็รอยสิวต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นคนปกติคนหนึ่งนะทุกคนที่มีรอยสิวมีใต้ตาดำปกติเลยนะ ช่วงนี้เราก็จะค่อนข้างมีสิวขึ้นตลอดเลยนะ เพราะว่ามลภาวะด้วยแล้วก็ช่วงนี้เราต้องใส่แมสตลอดเวลาเนาะ เวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ด้วยในสถานการณ์ตอนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาสิวแล้วก็แต้มสิวตลอดเวลาเลยนะช่วงนี้ แล้วก็คิดว่าเราเช็ดหน้าสะอาดหมดแล้วนะ ต่อไปเราก็จะไปล้างหน้ากัน ล้างหน้าเราใช้เป็น Foaming Cleanser อันนี้ของ CeraVe นะ เขาจะเป็นขวดสีมินมินนะ เราอะชอบตัวนี้มากเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาทำให้เรารู้สึกสะอาดโดยที่ไม่รู้สึกเอียดเอียดอะทุกคน คือมันจะมีบางตัวที่เขาจะทิ้งความชุ่มชื้นไว้ให้บนหน้าเราใช่ไหมทำให้หน้าเราไม่รู้สึกเอียดเอียด แต่ว่าอย่างนั้นอะเราจะรู้สึกว่าเวลาเราล้างหน้าแล้วเรารู้สึกไม่สะอาดเท่าไหร่ไม่รู้ทำไม แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสัมผัสหลังการล้างหน้าที่ดีมากเลยทุกคน คือเขาทำให้เรารู้สึกทั้งสะอาดด้วยแล้วก็ไม่เอียดด้วยนะ เราก็เลย love ตัวนี้มากๆเลยนะ อันนี้เนื้อเจลของเขาจะเป็นเจลสีใสๆ ใสๆแบบนี้เลย แล้วก็ไปล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแปรงฟันอาบน้ำเดี๋ยวไปเจอกันตอนทา skincare เลย แล้วก็ไปอาบน้ำมาเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาทา skincare กันเลยดีกว่า อย่างแรกเราก็จะมาเริ่มจากโทนเนอร์ก่อนเลย อันนี้เป็นของ Mamonde Rose Water Toner อันนี้นะ เขาก็จะเป็นโทนเนอร์กุหลาบเนาะ เขาก็จะมีกลิ่นกุหลาบกุหลาบเป็นกลิ่นที่ดีมากๆเลย รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายดีอะเวลาเราล้างหน้าเสร็จเราเช็ดหน้ามาแล้วเนี่ย หน้าเราอะจะมีความแห้งๆเนาะ จะมีความตึงๆแห้งๆนิดนึงอะเราก็เลยจะใช้อันเนี้ยเหมือนเป็นการ clean หน้ารอบที่2ด้วย เป็นการทำให้หน้าเรามีน้ำขึ้นมานิดนึงด้วยนะ จะได้รู้สึกว่าหน้าเรามันไม่แห้งๆตึงๆไปก่อนที่จะลง skincare อันอื่นเนาะ ให้หน้าเรารู้สึกชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึงนะ ถ้าเรามองไปทางนี้คือเรามองกระจกนะทุกคน โอเค พอเราลงโทนเนอร์เสร็จแล้วก็จะมีความ fresh ของใบหน้าขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะไปลง skincare ตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปเราจะใช้เป็น First Care นะ เป็นคล้ายๆเซรั่มบางๆอะไรอย่างเงี้ย พวกเซรั่มเราก็จะมีใช้อยู่ประมาณ 3 ตัวนี้นะ ก็จะมี Sulwhasoo First Care อันนี้เนาะ แล้วก็มี Mamonde Red Energy ตัวสีแดงอันนี้ แล้วก็มี Vichy Mineral ตัวดังของเขาอันนี้เนาะ เราจะใช้สลับสลับกันไปนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้สองอันเนี้ยเขาใกล้หมดแล้วอะทุกคนดูสิ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากใช้อันนี้เพราะว่ายังอยากเก็บไว้ใช้ต่ออยู่นะ วันนี้เราก็เลยจะมาใช้อันนี้กันนะ แล้วก็จะบีบน้องเขาออกมาประมาณ2ปั๊ม แล้วก็ที่เหลืออยู่เราก็จะมา ปัดปาดที่คอนะ มอยส์เจอไรเซอร์เราก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะ ก็จะมีของมิซูมินะ ตัวสีเขียวอันนี้ แล้วก็มีของมามองกระปุกสีขาวๆฟ้าๆอันนี้นะ แล้วก็มีอันนี้วิชชี่นะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาใช้เจ้าตัวเล็กอันนี้กันนะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเจลเจลสีฟ้าๆแบบนี้นะทุกคน เจลแต้มสิวเราก็จะใช้เป็นอันนี้นะ KA Royal Jelly Anti Acne Gel อันนี้ เนื้อของเขาก็จะเป็นสีขาวๆเราบีบออกมาเยอะเลย ในเนื้อของเขาจะมีเม็ดแคปซูลเล็กๆอยู่ในนี้ด้วยนะ ซึ่งเจ้าแคปซูลตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการกักเก็บสารให้สดใหม่อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็จะมีประสิทธิภาพมากๆเลยเนาะ เราก็จะแต้มไปที่ทั้งสิวแล้วก็รอยสิวเลย เพราะว่าตัวนี้เขาช่วยได้ทั้งสิวแล้วก็รอยสิวเลยนะ หลังจากแต้มทิ้งไว้เนี่ย พอเขาแห้งเขาก็จะเป็นฟิล์มบางๆเคลือบผิวแบบนี้เนาะ อย่างสุดท้ายก็คือลิปมัน ลิปมันเราใช้เป็นอันนี้นะ Mamonde Lip Sleeping Mask ตัวนี้ พอเราทา skincare เสร็จแล้วเนี่ยหน้าเราก็จะฉ่ำๆประมาณนี้เลยเนาะ เราก็จะให้ดูหน้าของเราตอนนี้กันนะ Skincare ช่วงกลางคืนของเราก็จะประมาณนี้นะ งั้นก็ไปเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้เลย
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together.
ก็กลับมาเจอกันที่หน้าสดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะ เราจะให้ดูสิวของเรา อันนี้ก็เป็นหน้าเปล่าๆสดๆเปลือยๆเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้ลง skincare อะไรเลย แล้วก็มีความว่าปากซีดมากๆ งั้นก็ไปดู skincare ช่วงเช้าของเรากันว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมเราก็จะรวบผมทั้งหมดขึ้นไปก่อน เพราะว่าเราไม่อยากให้ผมมาโดนหน้าของเรานะ รวบผมไปหมดอย่างนี้แล้วก็จะหน้าโลนมากๆนะ เราก็จะมาลงอย่างแรกกันเลย ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้ลงอะไรเยอะนะ เพราะว่าเราไม่อยากให้หน้าเรารู้สึกหนักๆเนาะ คือเราอะเป็นคนหน้ามันใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะถ้าสมมติลงอะไรไปมาก เราจะรู้สึกว่าหน้าเรามันจะหนักๆเยิ้มๆอะ เราก็เลยจะลงเป็นแค่ตัวเดียวเลยนะ วันนี้เราก็จะมาลงซันวาซูอันนี้นะที่เป็นฝาสีเหลืองๆอันนี้เนาะก็จะลงประมาณ2ปั๊มเหมือนเดิม ก็จะทาไปบนหน้าเลย อันนี้เขาจะให้ความชุ่มชื้นให้หน้าเรานิดหน่อยแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงเจลแต้มสิวกันเลย อันนี้เราก็ใช้เป็นตัวเดิมเลยนะ KA Royal Jelly เจลแต้มสิวนมผึ้งอันนี้ อันนี้นอกจากเขาจะลดสิวได้แล้วอะเขาก็ยังลดรอยสิวให้เราได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอะถึงเราจะสิวหายแล้วเราก็ยังทาอยู่นะ เพราะว่าเขาจะได้ช่วยในเรื่องรอยสิวของเราเนาะ เนี่ยตรงหน้าผากของเราอะทุกคนจะเห็นไหม มันจะมีสิวผดๆอยู่ แล้วก็จะทาตามสิวผดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบนหน้า ด้วย
With you, the sun is shining 24/7.
เราก็จะทาเจลแต้มสิวประมาณนี้
In heaven, if it will get dark, you'll be my million star.
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงใต้ตานิดหน่อยละกันเนาะ อันนี้เราจะใช้เป็นอันนี้นะของวิชีตัวเดิมเมื่อวานเลย อันนี้เขาเป็นมอยเจอไรเซอร์เนาะ แต่ว่าเราเอามาทาใต้ตา เพราะว่าเราอยากให้ใต้ตาเรามันชุ่มชื้น คือจริงๆอะเรารู้สึกว่าครีมทาใต้ตาแต่ละตัวไม่ได้ค่อยช่วยเรื่องความสว่างของใต้ตาเราได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราเป็นคนนอนดึกเนาะ เราก็เลยใช้มอยเจอไรเซอร์ที่มีอยู่มาทาใต้ตาแทน เพราะว่าเรารู้สึกว่าครีมทาใต้ตาอันอื่นอะเขาก็ช่วยได้แค่เรื่องความชุ่มชื้นเหมือนกัน เราจะได้ไม่ต้องซื้อหลายอย่างเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงกันแดดกันเป็นอย่างสุดท้ายนะ กันแดดที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็จะมี 3-4 ตัวนะ ก็จะมีอันนี้เป็นของ SOS นะ แล้วก็มีของมิซูมิฝาสีส้มอันนี้ แล้วก็มีอันเนี้ยของ Banana Boat ที่เขาเคยดังมากเลยเนาะก่อนหน้านี้ อันเนี้ยเราก็ใช้จนจะหมดแล้วนะ แล้วก็มีอันนี้ที่เราเพิ่งได้มาใหม่ของ Plenary นะ วันนี้เราจะมาใช้ของอันนี้แล้วกันเนาะเป็นของ SOS เราก็จะบีบมาป้ายๆไว้ประมาณนี้เลย กันแดดอะเป็นอะไรที่ต้องใช้เยอะๆเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้น้อยเขาก็จะไม่สามารถป้องกันแสงแดดได้เนาะ แล้วก็ถ้าเราไม่ทากันแดดเนี่ยหน้าเราก็จะเกิดปัญหาหลายอย่างมากๆเลย ฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ทำให้ผิวเราดูแก่กว่าวัยอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะ เราก็จะทาไปเยอะๆเลย พอทากันแดดเสร็จแล้วเราก็จะมาลงลิปมันกัน ลิปมันที่เราใช้อยู่ก็จะมี2ตัวนี้เนาะ ก็จะมีอันนี้เป็นของมามองเนาะ Lip Sleeping Mask แต่วันนี้เราจะมาใช้ของอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้เราใช้เป็นตอนกลางคืนเนาะ ส่วนอันนี้เราจะใช้ตอนกลางวัน ก็จะมาทากันเลย หัวเขาอะมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน มันจะเป็นหัวตัดๆแบบเนี้ย มันก็จะมีความว่าใช้ง่ายเนาะ ก็ลงสกินแคร์หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะ
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together.
แล้วก็ไปแต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าเจลแต้มสิวที่เราใช้ไปเมื่อกี้กัน ตัวนี้นะเขามีชื่อว่า KA Royal Jelly Anti Acne Gel นะ เขาเป็นเจลแต้มสิวนมผึ้งที่ในเนื้อเจลของเขาเนี่ยจะมีแคปซูลเล็กๆนะที่จะช่วยเก็บสารต่างๆให้สดใหม่อยู่เสมอนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลย ซึ่งเจ้าสิ่งนี้เนี่ยก็คือเทคโนโลยี Acne Tech Peptide นะ ที่นำเทคโนโลยี Encapsulation นะจากอเมริกาที่เป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของ KA เลยนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยแบบที่เราใช้ไปเมื่อกี้ใช่ไหม พอทาบนผิวแล้วพอเนื้อเจลเขาแห้งแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อฟิล์มบางๆเคลือบผิวอยู่นะแล้วตัวนี้เนี่ยเขาก็สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งสิวอุดตันสิวผดสิวหัวขาวสิวหัวดำสิวอักเสบหัวหนองแล้วก็สิวสเตียรอยด์ด้วยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะช่วยยับยั้งแบคทีเรียในการเกิดสิวได้ถึง3เท่าเลยเขาเคลมว่าน้องสิวของเราเนี่ยจะยุบลงภายใน 24 ชั่วโมงแล้วก็รอยสิวจะจางลงภายใน 3-5 วันเลยนะตัวนี้แบบซองขนาด 4 กรัมราคา 49 บาท หาซื้อได้ที่ CJ Nine Beauty แล้วก็ร้านค้าทั่วไปเลยนะ แล้วเขาก็มีแบบหลอดด้วย อันนี้เป็นแบบหลอด 7 กรัมราคา 129 บาทสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าสั่งที่วัตสัน online ก็ได้นะก็ทั้งแบบซองแล้วก็แบบหลอดเนี่ยราคาไม่แพงเลยเนาะราคาน่ารักมากๆเลยก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box นะทุกคนสามารถไปดูกันได้วันนี้เราก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.